อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอลำปาง อำเภอแจ้ห่ม อำเภองาว จังหวัดลำปาง ที่ตั้งสำนักงานอุทยานอยู่บริเวณถ้ำผาไท ถนนพหลโยธิน ตำบลบ้านหวด อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาหินปูนที่สลับซับซ้อน สภาพป่าไม้เป็นป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง มีความอุดมสมบูรณ์มาก มีสวนไม้สักกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์เป็นจำนวนมาก พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธาร มีจุดเด่นและก็สถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญก็คือถ้ำผาไท ลมภูเขียว น้ำตกแม่แก้ น้ำตกเกาฟุ บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนกิ่วลม ถ้ำออกรู ห้วยแม่พรึง นอกจากนี้ยังมีน้ำตกขนาดเล็กกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ คือศูนย์ฝึกลูกช้าง บ้านปางหละ อำเภองาว มีเนื้อที่ประมาณ 758,000 ไร่ หรือประมาณ 1,214 ตารางกิโลเมตร ตามคำสั่งของกรมป่าไม้ เลขที่ 162/252 ให้นายพลสิทธิ์วงศ์สวัสดิ์นักวิชาการป่าไม้กองอุทยานแห่งชาติดำเนินการสำรวจและจัดตั้งพื้นที่ป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทและบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ยาง ป่าแม่งาว ป่าแม่ตา ป่าแม่ไม้และป่าแม่โป่ง ในท้องที่อำเภอแจ้ห่มอำเภองาว จังหวัดลำปาง เพื่อประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติ โดยให้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ด้วย ผลการสำรวจพื้นที่ที่จัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทพบว่าป่าไม้ยังคงอยู่ในสภาพที่เป็นธรรมชาติอยู่ มีความอุดมสมบูรณ์มาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ รู้จักกันเป็นอย่างดีได้แก่เขื่อนกิ่วลม และถ้ำผาไท โดยได้มีการขออนุมัติใช้ชื่ออุทยานแห่งชาติตามหนังสืออุทยานแห่งชาติ เลขที่กส 0713 ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2534 ว่าอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท